สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายกา
มายาเอนเตอร์เท
ร วู้
น
วู้วู้วันนี้อยู่แจ๊กกะลีนค่ะ
ค่ะ อยู่กับน้องจุ๊บแจงแสงอุตสาหดามณีศรีสวัสดิ์ค่ะ
แม่จะไปงานแต่งแล้วล่ะคะ แต่งตัวแบบสวยมาก
นี่ชุดนี้มันต้องไปทะเลนะคะคุณขาเดินกรีกรางนี่
โอ้ นี่มีหมุนด้วยนะคะ
นี่ค่ะ เป็นไงคะ เตะน้ำที่ชายทะเล
ต้องบอกว่าที่สามที่แม่สามารถเตะน้ำที่ริมทะเลได้
ค่ะ
เพราะว่าสุขภาพขาแข็งแรง
แข็งแรงสิคะ
สุขภาพใจก็ต้องมา
เอ อดีบีนายค่ะ สมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ เสริมสร้างนะคะ ภูมิต้านทานจากภายในสู่ภายนอกค่ะ
ค่ะ
กินวันละสองเม็ดเท่านั้นค่ะ มีสมุนไพรถึง เก้า ชนิดค่ะ วันนี้มีโปรโมชั่นมาเสิร์ฟให้คุณถึงบ้าน ซื้อ หนึ่ง กระปุกแถมฟรี สอง กระปุกแถมคอลลาเจนอีก ห้า ซอง คุณจ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าเกิดโปรสุดคุ้มค่ะ ซื้อ สอง กระปุกแถมฟรี สี่ กระปุกแถมคอลลาเจนอีก สิบ ซอง กาแฟกระชายขาวอีก สิบ ซอง คุณจ่ายเพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้น แต่ถ้าเกิดโปรใหญ่ทางด้านครอบครัวค่ะ ซื้อ สี่ กระปุกแถมฟรี แปด กระปุกแถมคอลลาเจนอีก ยี่สิบ ซอง กาแฟกระชายขาวอีก ยี่สิบ ซอง คุณจ่ายเพียง สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ
สนใจโทรมาตอนนี้ได้เลยนะคะ เบอร์ขึ้นหน้าจอเรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช
ศูนย์ส่อง หกหกหก เก้าสี่ห้าหก นั่นเองนะคะ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code add ไลน์มาสอบถามกันก่อนก็ได้นะคะ แอดมายาไลฟ์นั่นเองค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะ ข่าวแรกของเรานะคะ จะพาไปดูนักแสดงน้องใหม่นะคะ
อืม
จากซีรีส์ปังๆค่ะ นั่นก็คือน้องโทมัสนั่นเองนะคะ โทมัสธีรทัศน์จากซีรีส์เรื่องอย่าเล่นกับอนนท์ค่ะ
อืม
ซึ่งก็มีการสานฝันนะคะ ที่จะมาเล่นต่อนะคะ
ฮ่า
กับเรื่อง
ค่ะ
ฟังสปายกับคุณชายใส่ซื่อ และก็พี่เจตคนกลางนั่นเองค่ะ
ค่ะ
เอาเป็นว่าโปรเจกต์ทั้งหมดเป็นไงกันบ้าง เราไปฟังสัมภาษณ์จากน้องน้องโทมัสเลยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อโทมัสนะครับ ก็อยากฝากผลงานเรื่องอย่าเล่นกับนนท์ครับ ตอนนี้มี สิบ ตอนแล้วครับ อยู่ใน YouTube ช่องดูมันดิทีวี แล้วก็สามารถดู uncut ได้ที่ไอฉีอีครับ มี สิบ อันเหมือนกัน ก็ฝากด้วยนะครับ ซีรีส์อย่าเล่นกับอนนท์แล้วก็จะมีโปรเจกต์อีกสองเรื่องนะครับ เรื่องหนึ่งชื่อว่า Punk Spy ผมก็ได้โอกาสที่ดีมากๆ ที่ได้เล่นเรื่องนี้ครับ เป็นเรื่องแอคชั่นแล้วก็บอกตรงๆเลยว่าสนุกแน่นอน เพราะมีหนังแบบมีบู๊แบบเรื่องเข้มข้นมากเลยครับ และอีกอันหนึ่งก็คือพี่เจตคนกลางครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับพี่เจตคนกลางสนุกมากๆเนื้อเรื่องสนุกมากๆ และบอกเลยว่า ผมก็ชอบเหมือนกัน อ๋อสนุกขึ้นครับ ก็รู้สึกว่าได้ชินกับอ่าการงานอะไรพวกนี้แล้ว แล้วก็สบายมากขึ้นครับ สามารถ relax ตัวเองได้เอ่ออันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับว่าภาพเป็นยังไง เพราะว่าผมเข้าไปโดยที่เป็นตัวผมเองแล้วก็ไม่ได้ expect อะไร
อืมอืม
มากครับ ก็เลยเหมือนกับว่าเราเป็นคนรับมาอย่างเดียวครับ
อ่าเป็นการทำงานที่เขาเรียกว่าอะไรได้เราได้เรียนรู้อะไรบ้างจากการทำงานบ้าง
ใช่ครับ ก็ได้เรียนรู้การพูดคุยมี <coughs> มีมารยาทแล้วก็ enjoy ครับ ส่วนใหญ่ก็คือแบบ enjoy แล้วก็เป็นตัวของตัวเราเอง อันนี้ก็ดีที่สุดครับ อย่าเล่นกับอนนท์ครับเอา feedback ดีครับดีครับ ส่วนใหญ่ก็ดี แต่คือมันก็มีเรื่องของการ acting เพราะว่าเอ่อผมก็เพิ่งเข้ามาแล้วครับ ก็เพิ่งเล่นอนนท์เป็นซีรีส์เรื่องแรกครับ ก็มีหลาย ๆ เรื่องที่ผมก็ต้องปรับปรุง แล้วก็มีอีกหลาย ๆ เรื่องที่ผมสามารถทำได้ แล้วก็ผมก็จะพยายามทำไปต่อครับ ผมให้ประมาณประมาณห้าเต็มสิบแล้วกันครับ เพราะว่ามันก็มีบางซีนที่ผมชอบ แล้วก็มีบางซีนที่ผมไม่สามารถให้ยังไงดีให้แบบรู้สึกได้เท่าที่ควรครับ ใช่ ผมก็จะแบบ set set expectations ไว้ว่าผมต้องอย่างงู้นอย่างนี้นะ แต่จริงๆแล้วคือเราไม่ต้องเซตก็ได้ เราเล่นตาม flow ไปเลย รู้สึกดีใจมาก ๆ เลยครับ แล้วก็ appreciate ทุกคอมเมนต์ที่ให้ผมให้กับผมมาเอ่อผมรู้สึกว่าความกดดันตอนนี้ก็อยู่ที่ตัวผมเองครับ เพราะว่าผม set expectations แล้วก็ limits ไว้ค่อนข้างสูงอยู่ครับน่าอะอาจจะสูงเกินไปก็ได้ เพราะแบบตัวสำหรับตัวผมผมก็เป็น perfectionist อยู่นิดนึงครับ ก็อยากให้อะไรมันเป๊ะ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 ตามระเบียบเลย เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันผ่อนคลายดีครับ มันจะได้แบบช่วยให้ผมแบบทำให้ใจเย็นได้ ผมตั้งเป้าหมายไว้ว่า ขอให้ผมสนุกกับการที่ผมทำแล้วก็ขอให้มีความสุขในสิ่งที่ผมทำครับ
ตอนนี้ไปถึง goal ยัง
ตอนนี้ก็อยู่ใน goal แล้วครับ แต่แค่อยากให้ maintain อย่างนี้ต่อไปครับ เพราะว่าผมตอนนี้ก็ enjoy มาก ๆ เลยครับ กับการได้ออกงาน การได้ไปออกกองอะไรพวกนี้ครับ ก็ได้เจอเพื่อนๆ ได้คุยกับเพื่อนๆครับก็สนุก
เลิศมากเลยนะคะแม่เป็นคนมีความสามารถมากก็ติดตามด้วยแล้วกันนะคะอืม
เนี่ย เอ อ ค่ะมาเรื่องนี้ค่ะอยากดูมากดวงใจจอมกระบี่ของทางช่องวัน
ใช่เพราะว่าน้องไบร์ทนรภัทรเล่นใช่ไหมคะกับหมอเน่งโอ
อุ้ย ใช่แล้วก็หมอเน๋งบอกได้เลยนะคะใครที่เป็นแฟนคลับนะคะบูกำลังภายในเขาบอกเลยนะคะต้องดูตอนนี้ถ่ายไปได้
้ ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ว้าว
แล้วฉากสร้างแบบอลังการงานสร้างมากรวมถึงทีมงานเต็มที่บอกน้องเองนะคะเขาบอกว่าเขาต้องเล่นคิวบูเขาไปเรียนคิวบีคิวบูกับน้องไบรท์เลยนะ
อืม ค่ะ หรือว่าเล่นคิวบิลเลยเหรอแม่
ไม่ใช่เรียนคิวบู
อ๋อคิวบู
กับน้องไบร์ทเขาบอกว่าการแบบว่าจะทำยังไงให้คิวบูเนี่ยมันออกมาท่าอ่อนช้อยเหมือนเวลาเราดูหนังจีนกำลังภายใน่ไงโอ้ยากง่ายยังไงนะคะเดี๋ยวไปฟังหมอเน๋งกันเลยดีกว่านะคะ
ค่ะ ใช โย่ อย่างนี้เลยไหมแม่ ใช่
อ๋อ
นะ
เหมือนตอนนี้ถ่ายไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ก็แบบเหลือเหลืออีกเหลือถ่ายอีกนิดหน่อย แล้วก็มี post production อะไรเงี้ย ก็ก็เรียกว่ามันมาก ผมบอกเลยว่ามันมาก อยากให้ทุกคนได้ลองดูอะไรเงี้ย เพราะว่าแบบเหมือนกับเฮ้ยเราก็ทุ่มเทเต็มที่นะทีมงาน แล้วแบบ คือเรื่องเนี้ยคือแบบว่า ทุ่มทุนสร้างนิดนึงทุ่มทุนสร้างนึงคือแบบยกฉากมาแบบเหมือนเขาสร้างฉากขึ้นมาใหม่เลยเป็นของแบบจีนเลยอะไรเงี้ยคือแบบว่า เออปกติถ้าแบบละครทั่วไปเขาก็จะอาจจะแบบ ไปใช้ location ที่มีจริงอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันเหมือนกับ เออมันมันหาซีนมันหาฉากที่เป็นยุทธภพยากมากอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบ เนรมิตขึ้นมาสร้างในสตูขึ้นมาเลยอะไรเงี้ยครับใช่ใช่มันแบบ fulfill มากแล้วแบบเหมือนกับเหมือนกับเราก็รู้สึกว่าเออยุทธภพมันต้องประมาณนี้แหละเออต้องประมาณนี้แหละตามที่เราดูตอนเด็กอะไรมังกรหยกอะไรเงี้ยเอออะไรอะไรอย่างนั้นใช่แฟนหนังกำลังภายในผมว่าต้องรอดูเลยคือแบบ คือแบบคิวบูก็นู่นนี่มีขึ้นสลงสลิงเหาะเหินเดินอากาศต่างๆผมไม่ได้รู้สึกว่ามันยากหรือว่ามันทรมานหรือมันอะไรนะเพราะว่ามันหนุกไง เออเราก็รู้สึกว่าแบบ enjoy กับการถ่ายของเราไปอะไรเงี้ยแล้วก็ มันก็จะมีไอไอส่วนที่ยากมันอาจจะเป็นพวกเรื่องคิวบูแหละอะไรเงี้ยเพราะว่า ด้วยความที่ เราเป็นคนตัวตึงอยู่แล้ว แต่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวตึงไม่ใช่ตัวตึงแบบนั้นนะคือคือเส้นยึดไง เราก็ต้องแบบมีการยืดกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นเยอะอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบเพื่อให้ความแบบ พอแบบมันลำจีนแล้วมันแบบดูอ่อนช้อยขึ้นมาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็ต้องอันเนี้ยก็ต้องอะไรก็ต้องไปเพิ่มเยอะอะไรเงี้ยเราก็ฝึกกันเยอะเน่งกับเน่งกับไบร์ทก็แบบ ไป ไปซ้อมกันบ่อยมากอะไรเงี้ยช่วงที่แบบช่วงไหนถ่ายคิวบูกันอะไรเงี้ยเราก็จะมีไปซ้อมก่อนมีแบบไปเรียนไปเรียนท่าวันนึงซ้อมวันนึงซ้อมก่อนเข้าเซตอีกแล้วก็แบบนัดแนะคิวกันให้ดีอะไรเงี้ยเพราะว่ามันแบบเหมือนการถ่ายทำมันก็จะได้ใช้เวลาสั้นลงเพราะคิวบูมันถ่ายนานอยู่ก็ก็มีบ้างก็มีบ้างด้วยความแบบถ่ายที่จริงถ่ายในป่าบ้างถ่ายอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีแบบ เหยียบกิ่งไม้เหยียบอะไรกันบ้างอะแต่ว่าเราก็พยายามจะเล่นให้มัน safety ที่สุดผมคิดว่าคนดูจะได้อะไรเยอะมากกับเรื่องนี้เพราะว่าเหมือนกับเหมือนกับเราเองอะขนาดเราเองเราไปถ่ายเราอะไรเรายังรู้สึกแบบ เรายังรู้สึกว้าวเลยอะเรายังรู้สึกแบบเฮ้ยเรา enjoy กับมันมันไม่ใช่เรื่องที่มันน่าเบื่อหรือว่าเดิมๆอะไรเงี้ยเออผมว่าคนดูจะได้อะไรใหม่ๆแล้วก็แบบเหมือนกับได้ดูแบบ สิ่งที่ไม่เคยมีในช่องวันสามสิบเอ็ดแล้วก็แบบเหมือนกับ คือเมืองเมืองเมืองไทยก็ไม่ค่อยมีอะไรทำแนวนี้ใช่แนวแบบกำลังภายในแนวอะไรอย่างเงี้ยก็ อยากให้ทุกคนติดตามดูครับเพราะว่ามันเขาเรียกอะไรเป็นโปรเจกต์หนึ่งที่แบบว่าเออเรารู้สึกว่าเป็นโปรเจกต์ที่เราภูมิใจแบบโปรเจกต์หนึ่งในชีวิตเลยอย่างเงี้ยอุ้ยพูดเวอร์ไปปะ <laughs> อ่ะก็ก็ประมาณนั้นได้เลยเพราะว่าแบบสนุกมากครับครับก็ฝากละครเรื่องดวงใจจอมกระบี่นะครับก็จะ on air เร็วๆนี้วันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับฝากด้วยฝากจอมยุทธฉีเซินกับหวังอี้เทียนด้วยครับผม
ว้ายต้องบอกเลยนะคะ
ว้าย แม่อันนั้น
ชอบ
อันนั้นงิวป่ะแม่ ไม่ใช่จำยุทธนะ
ไม่ชอบจริงๆนะคะ
อ๋อ
เพราะว่าเห็นไม่ใช่ว่าฉากอลังการคิวบูอลังการแล้วนะ
ค่ะ อืม
เสื้อผ้าหน้าผมคุณ
โอ้มันเป๊ะเนาะแม่
เพื่อนสาวไปเล่นเนี่ยเป็นฮูหยินนะหูใส่หัวใส่อะไรอุ้ยคิดว่าอุ้ยเธอไปเล่นหนังจีนหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ เนาะ เหมือนสมัยเด็กเราต้องเอาผ้าแม่มาแล้วแบบสะบัดอะเออ
คือแบบ เออเออเออสมัยเด็กๆอ่ะ
นางพญางูขาว
ผม ไม่ใช่ผมเธอไม่อยากเธอเอาผ้าผ้าเช็ดตัวใช่ไหม
อะไรนะ ใช่แล้วก็พันแล้วก็ต้องแบบ
ผ้าเช็ดตัวมาพันอย่างเงี้ย
แล้วก็เป็นโปเยโปเยโปเยเออเลิศค่ะ
เห็นไหม ทุกคนเป็นอย่างนี้เออ